อันมันเห็น
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อ้าวเก่ง เก่ง โอ้
รอ แตกซะ เรียบร้อย
นี่ตอนนี้เราก็ได้ไก่เพียมอยแล้วนี่
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวคำไหวคนโก้เก่งคือยัง
เจ้าเก่งเนาะ
สมครับคำลำลือว่า
โอ้
สบายดีทุกคนยายสลีมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เออจะมายังมื้อนี้ป้ายัง เป็นซิวในในในศพพี่น้องบ่เห็นลายมือบ่ไปจื้อเมียนะพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเฮาเฮ็ดเมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้องนี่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 
จับไก่ปลาเทา
จะไปผู้เฒ่าต้มอีกแล้วนี่เฮาเฮ็ดกับดักไว้อยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่เฮาเฮ็ดกับดักไว้
ค่ะ
ยายเสรีเพิ่นก็มาเกลือไก่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เออ จะน้อยจะน้อยเฮาสิเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเฮ็ดกับดักแหละพี่น้องเนาะเฮาสิเฮ็ดกับดักแล้วเฮาสิไปวางไว้อยู่เบื้องนั้นพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดกับดักแล้วเฮาสิดึงเอาดึงเอาไก่ แล้วเฮาสิดึงเอาไก่ ตอนนี้เฮาก็เกลือเกลือหลอกมันก่อนเบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไก่นี่มัน มันสิฮู้ได้นี่ว่าเฮามาเอามันนี่ ยายสลีเพิ่นก็มาเกลือไก่
มาให้เด็ก
มันกำลังมามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มามื้อนี้มือมือคือเมื่อยอีเลย
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เมื่อยอีกมาจอบฟัวว่าง่ายก็คือมากินฮอดฟัวหน่อยหนึง เห็นบ่
กินฮอดเจ้านะ
พี่น้องไผจ้ะ
บ่
พี่น้องไผอย่าไปเกลือเบิดเด้ พอแล้วละ
Let's go
พี่น้องไปเฮ็ดกับดักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดกับดักอยู่หั่น โอ้ยมันคือบ่เข้าบ่วงเนาะท่านผู้ชมเอ้ย อ่า คือบ่เข้าบ่วงเฮา นี่บ่วงเฮาพี่น้องเอ้ยจะได้กินอยู่กินไก่ บ่วงตรงนี้
ใส่บวงจัง โอ้ เขาเต็มเฮ้ยเอ้ย หวังว่าสิได้อยู่บ่
ตอนนี้เฮาก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องนี่ซ้าย ทางไทยมันเห็นในที่ไทยท่านผู้ชมเห็นในที่นี่ซ้าย
นี
คั่นเฮาดึงตัวนี้นี่แตกแตกสะเราได้นี่พี่น้องนี่ดึงตัวนี้นี่
ไก่เฮา
ถ่ายกองลังซะใหญ่ มันบ่เข้าบ่วงเฮา ที่ ที่เอาไก่ จะสิได้กินหรือบ่มื้อนี้ฮะ เอาแล้วตัวแม่ฮะเอาเลยบ่ตัวแม่
เอาแล้วนะ
ฮะ
ทำไมสิเป็นอีสะ
กูมันมันมันหูแล้วว่าเฮามาเอามันนี่นะพี่น้องเนาะ มันมันบ่เข้ากับดัก ไปแล้วเข้าไปแล้ว ไปแล้วเข้าไปแล้วเออ
มันสิได้ตัวน้อย
อันมันเห็น
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อ้าวเก่ง เก่ง เดี๋ยวก็ใส่หาแต่จอย
เรียบร้อยพี่น้องเลย กับดักมาครับ
แตกแตกซะ
แตกสะนะโม
แล้วบ่ อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้มันแม่ไข่ไปจากเด็ก
บ่จักแล้ว โอ้เก่งเนาะ
นี่นี่มันอยากมาซองตีนมึงที่ผม
เจ้าคือฉลาดแท้
ตัวนี้บ่
เอาตัวนี้แหละ
ฮะ
เอาตัวนี้แหละ
นี่แล้วเนาะ
อืม
ถือว่าสำเร็จไปนะพี่น้องวิธีเอาไก่ของคำไว้
นี่ตอนนี้เขาก็ได้ไก่เพียหอยแล้วนี่
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวคำไว้คนโก้เก่งคือยัง
เจ้าเก่งเนาะ
สมกับคำลำลือวะ
โอ้ โอ้ยอย่าหอสบาย
อย่าห้องอย่าห้องอย่าห้องให้มัน
อย่านะอย่านะ
อย่าห้องเสียนไว้เนาะพี่น้องเนาะเสียนไว้เห็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บบาดเดียวเรียบร้อย ยายมันห้องที่ยาย
นี่ มื้อแรกเฮา เฮ็ดหยังกินเว้ย
ต้มมก มัดก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาเมื่อเฮือนเขามาจับเอา
ต้มกิน
เมียมากต้มไก่ให้เมียกินอ่ะถือถือก่อน พี่น้องเอ้ย อย่า อย่าดื้อ อย่าดื้อนะ
แล้วมันไปได้
ขาขาเมียให้ไก่กินเนาะพี่น้อง
โห
เอา <laughs> ขาไก่ให้เมียกินมันขาเมียให้ไก่กิน
อืม
อาหารแรงเอาพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ
โอ้เก่งเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ระดับเซียนไวยาย ตอนนี้เพิ่นก็จมเนาะพี่น้องเนาะพวกบ่เฮ็ดซอยเพิ่นก็อยากหายพี่น้องเอ้ยอยากหายผัวอยากหายอยากหายอยากหาย ติ๊ติ๊ ตอนนี้เราก็ยาย
มาเฮ็ดนี่นะ
เอ๊ะ ลกคนไก่พี่น้องเอ้ยนี่ฮะจับมาแล้วจับให้แล้วก็ยังให้เฮาลกให้หนึ่งเขาให้เพิ่นอีกนี่พี่น้องเอ้ยนี่
เบ้
ให้หนึ่ง
คอยนี่หนึ่ง
<laughs> คอยนี่หนึ่ง
เพิ่นบัดหมู่มาบ่เฮ็ดอีหยังบัดหมู่นี้เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
เห็นเอา เห็นเอาเห็นเอา
อืม
อืม
เจ้าคือบ่เฮ็ดเพิ่นมานี่
เฮ็ด
หนึ่งตีเขาเป่าไผ่
หนึ่งเขาเป่าไพ่ จับไก่ให้เด้ๆก็
จับไก่ให้
มันเป็นหน้าที่เมียอยู่แล้วพี่น้องเนาะ เมียอิงใส่ผัวว่าผัวเฮ็ดเวียกเบิดมื้อยังมาอิงใส่ เป็นตาเมียเฮาพี่น้องเอ้ย
อุ้ยยังกัดข่อยเอาไปเอาออกเบิ่ง
ลกไว้ลกไว้นี่เนาะพี่น้องเมนูเฮาก็สิได้เฮ็ดเฮ็ดอิหยังยายกินยาย
ต้ม ต้ม
ต้ม ต้มเนาะพี่น้องเนาะต้ม ต้มไก่
พอต้องเอาไว้อยากกินต้มไก่
พอเฒ่าอยากไก่เนาะพี่น้องอยากกินต้มไก่ด้นแล้วบ่ได้กินสดน้ำมันร้อนใส่ซ่าหน่อยจักหน่อย มีบ่ซ่า <laughs> บ่แม่นนะพี่น้องเว้าหยอกซื่อๆนี่พี่น้องเอ้ยของแท้นี่ซ่าของแท้ นี่ก็คือซ่าอันนั้นพี่น้องใบใบมะขามซ่าใบมะขามอู้อู้อู้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น สมาขึ้นโต๊ะขึ้นตั้งอยากใต้อีกตัวที่สองบ่ไก่ตัวนั้น ตัวนี้ใส่อันใบมะขามเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไก่ใส่ใบมะขาม
ไปไหม
ลดลดคนลดคนซอยยาก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องตอนนี้ยายสิริเพิ่นก็ มั่งใส่มั่งพุ่งออกมาแล้วตับไตใส่พุงบ่ได้ยั่งยายสิรินำเบิด <laughs> ปลาป้าก็มีในนี่ป้าแช่น้ำก่อนข้างในพี่น้องเลย นี่ คำไว้สิเป็นคนอ่าช่วยเขาก่อนพี่น้อง ตัวนี้สิต้มไก่ตัวนี้ สองสองเต้าพุ่นได้เนี่ย ต้มไก่แน่นึ่งข้าวแน่ อื้อหือซิกซิกแล้วบ่นี่
คิดแล้วคิดแล้วเพื่อโลด
สวยเลยบ่ โอ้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 
เอ๊ะ
อืมอืมอืม โอ้ลืมใส่น้ำยาย
สาดจะเนาะ
ลวกมือ มันไม่มีค่ะ อย่ามาง่ายสิคะคุณยาย คุณยายสิริจ้ะ ให้คอยบ่สวย
เดี๋ยวบ่สวยไผสิสวย
เมียเฮาก็เว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้อง เมียเฮา ใส่น้ำก่อนแล้วก็ใส่จั่งใส่เอาข้าวลงพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ให้มันเว้าง่ายๆก็คือบ่ให้มันติด นี่โอ้ยหวด ไว้ดีๆแม่หวด นี่คือไม้ตายคมแฝดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้นึ่งข้าวดึกเพราะว่าคาเวียกคางาน อื้อหือ ข้าวเหนียวบ้านเฮา ข้าวนี้คำไว้เฮ็ดเองในหน้านี่พี่น้องเอ้ย คำไว้ไปตีได้นี่ข้าวตัวนี้ มัน ก็ถูกน้ำฝนแหน่หน่อยหนึ่ง ยาย มันแข็งบ่จักซิมเบิ่ง
บ่นะมันเป็นอะไร
แม่นบ่ เฮามาบัดบ่เขาว่า ธรรมดาแล้วเขาก็มาสามสี่ชั่วโมงพุ่นน่ะโอ้อายอายอาย ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับต้มไก่แจ่วตับอู้ยสุดยอด แล้วแล้วท่านผู้ชม ยายสิริหน้าเหลื่อมย้อน <laughs> หน้ายุงนำหน้าเหลื่อมนำ คือเก่าไป ตัวนี้เฮ็ดให้พอกินนะพี่น้องเนาะ
เจ้าสิกินหยังจ้ะ
ข้อยบ่ทันอยากกินข้าวเปียกมาใหม่ๆเสฉวนบ่เออกินนำเด้อ
กินซี
นี่แม่
โจกเอาเมียนเลยมันหกอยู่
นี่พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องนี่ฮะ ก้อยปลา อื้อหือ อาหารแลงของยายเชอรี่หัวหยงหัวยอง
ว้าว
ต้มไก่นี่ว่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำบ่าวคำไหวคนโกสุริโยบ้านทา ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
จังใดก็ฝาก
ฝาก กด ไลค์กด แชร์
แต่
กด
ติดตามบ่าวคำไหวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าฝากไปติดตามยายสลีในเด้อมือเช็คคลิป
เจ้าได้ซะ อันนี้ เฮ็ด พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย